สวัสดีครับ อี พี สาม ของ Quality Weekly นะครับ พบกันทุกสัปดาห์ ซึ่งนอกจากเรื่องที่ จะเป็นแผนของกรมแพทย์ทหารบกเองแล้ว ก็ยังมีเรื่องที่ top down ลงมาจากหน่วยแม่ของเราก็คือกองทัพบก เพราะว่ากองทัพบกเองก็ต้องมีการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ต้องได้รับการประเมิน ต้องปฏิบัติตามกฎหมายในฐานะส่วนราชการนะครับ มีเรื่องจากกรมสารบรรณทหารบกที่เพิ่งมาแล้วก็กำลังขออนุมัติส่งไปยังหน่วยแพทย์ กองทัพบกทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องนี้ก็คือเรื่องที่ทางกรมสารบรรณได้รับมอบหมายนะครับ ตามที่กองทัพบกต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ มอบหมายให้กรมสารบรรณทหารบกสำรวจแบบพิมพ์กองทัพบกทั้งหมดว่าจะปรับเปลี่ยนไปสู่แบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์อย่างไรบ้าง ก็มีการกระจายแบบพิมพ์เหล่านี้ ไปยังสายงานต่างๆ กรมแพทย์ทหารบกของเรารับมา หกสิบสี่ รายการนะครับ ซึ่งได้เอามาปรับปรุงแบบสำรวจแล้วก็ส่งไปให้หน่วยสายแพทย์ต่างๆได้สำรวจนะครับ ลงไปจนถึงหน่วยระดับ ย่อยๆกว่ากองพันเสนารักษ์ด้วยทั้งกองร้อยเสนารักษ์หมวดเสนารักษ์หรือว่าหน่วยตรวจโรคต่างๆ ซึ่งคงต้องอาศัยแผนกแพทย์กองทัพภาคกองทัพภาคนะครับที่จะช่วยดำเนินการในส่วนนี้ด้วยตามที่ได้ขออนุมัติไป แต่สำหรับโรงพยาบาลกองทัพบกหรือว่ากองพันเสนารักษ์อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เป็นเรื่องเดียวกับที่ได้รายงานมาในการปรับเข้าสู่ดิจิทัลด้านเอกสารที่กรมแพทย์ได้สอบถามได้ขออนุมัติให้หน่วยได้รายงานกันมาก่อนอันนี้หรือเปล่าเหมือนเป็นการทำงานซ้ำซ้อนหรือไม่จริงๆมันอาจจะมีความเกี่ยวพันอยู่บ้างแต่ไม่ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตเอามาให้เห็นภาพกันสักนิดหนึ่ง ถ้าคิดง่ายๆครับเรื่องของการรายงานการปรับเข้าสู่ดิจิทัลเป็นการสำรวจเดิมนะครับมาจากยุทธศาสตร์ในเป้าประสงค์การมีนวัตกรรมที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวางและมีกลยุทธ์สำคัญคือการปรับเข้าสู่ดิจิทัลเพราะว่าวิธีการ การปรับเปลี่ยนกระบวนการของเราปัจจุบันเรื่องการปรับเข้าสู่ การใช้ข้อมูลดิจิทัลก็เป็นเป็นเทรนด์อยู่แล้วนะครับงั้นเรื่องนี้เรามองจากหน่วยของท่านเองนะครับมีภาพให้เห็นง่ายๆว่าถ้า วงกลมสีเขียวคือกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับด้านเอกสารของหน่วยของท่าน สิ่งที่กรมแพทย์ได้ให้ท่านได้สำรวจและรายงานมาก่อนหน้านี้ล่าสุดคือรอบ สิบสอง เดือนเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาบางท่านก็ทยอยส่งมาเนี่ยก็คือสีฟ้าที่ มองได้ว่านั่นคือกระบวนการที่ท่านได้ปรับนะครับ การใช้เอกสารไปสู่ดิจิทัลแล้วเช่นใช้ Google Form ใช้แบบฟอร์มของหน่วยอะไรก็แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่เป็นการสำรวจเดิมนะครับมองจากงานทั้งหมดของท่านแล้วดูว่ามีกระบวนการใดบ้างที่ได้ปรับเข้าสู่ดิจิทัลทางเอกสารไปแล้วคราวนี้พอมีเรื่องจากกรมสารบรรณทหารบกมา เอาตัวตั้งคือแบบพิมพ์หกสิบสี่แบบพิมพ์อาจจะมีคำถามมาเหมือนกันนะครับว่าไอ้แบบพิมพ์เนี้ย จริงๆมันอาจจะเกี่ยวเฉพาะหน่วยเช่นโรงพยาบาลหรือหน่วยในสนาม ก็เรียนว่าที่ต้องส่งไปทั้งหมดก่อนเพราะว่าบางแบบพิมพ์ก็ก้ำกึ่งนะครับตีความยากถ้ายังต้องมาแยกแบบพิมพ์กันอีกเนี่ยจะไม่ทันกำหนดการที่กรมแพทย์จะต้องส่งข้อสรุปไปให้กับกรมสารบรรณทหารบกเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตส่งไปทั้งแพ็กเกจนะครับ วงกลมวงกลมของแบบพิมพ์ก็คือแบบพิมพ์หกสิบสี่แบบพิมพ์สิ่งที่ท่านนำมาดูอย่างแรกก็คือว่า มีแบบพิมพ์ใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของท่านก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีบางแบบพิมพ์ที่มันว่าด้วยงานที่มันไม่เกี่ยวกับภารกิจของหน่วยท่านอยู่แล้วนะครับเช่นท่านเป็นกองพันเสนารักษ์โอแบบพิมพ์นี้ไม่เกี่ยวก็ต้องถือว่าเป็นส่วนที่ ไม่มีการใช้งานอยู่แล้วนะครับในภาพตัวอย่างก็จะเห็นว่าสีแดงคือแบบพิมพ์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นส่วนที่มันไม่มา intersect กับงานของท่านไม่มา intersect กับสีเขียวนะครับตรงนั้นคือส่วนที่ตัดทิ้งไปได้ก่อนเลยสามารถรายงานว่าไม่มีการใช้งานได้นะครับคราวนี้ส่วนที่มันมา intersect กันกับงานของท่านถ้าเอาสิ่งที่ท่านได้สำรวจไปก่อนหน้าสำหรับหน่วยที่มีการสำรวจเรื่องการปรับเข้าสู่ดิจิทัลทางเอกสารไปแล้วเอา ภาพแรกกับภาพสองมา คาบเกี่ยวกันนะครับจะเห็นว่า ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านและเกี่ยวข้องกับแบบพิมพ์ของกองทัพบกอาจจะมีส่วนที่ท่านได้ปรับเข้าสู่ ความเป็นดิจิทัลไปแล้วนะครับดังนั้นส่วนนี้ก็คือส่วนที่ท่านใช้แบบพิมพ์ของท่านเองและก็เป็นการปรับเข้าสู่ดิจิทัลด้วยเช่นใช้ Google Form ใช้การรายงานในแอปพลิเคชันของหน่วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ เอ่อเรียนว่าไม่ต้องส่งตัวอย่างที่เป็นแบบพิมพ์ของท่านมาด้วยเพราะจริงๆในอนุมัติระบุว่าถ้าท่านใช้แบบพิมพ์ของหน่วยทดแทนแบบพิมพ์ของกองทัพบกใช้แบบฟอร์มของท่านไปแล้วเนี่ยกรุณาส่งตัวอย่างนะครับของแบบฟอร์มนั้นมาด้วยแต่หากว่าอยู่ในส่วนที่มัน intersect กันในภาพคงจะเห็นเป็นสีชมพูเนี่ย ก็คือสิ่งที่ท่านได้รายงานมาในการรายงานการปรับเข้าสู่ดิจิทัลทางเอกสารไปแล้วนะครับท่านส่งตัวอย่างอัปโหลดขึ้นไปอยู่ใน Google Drive ไปเรียบร้อยแล้วจะไม่ต้องส่งมาอีกก็ได้นะครับแค่ระบุต่อท้ายในแบบรายงานแบบสำรวจของท่านมา คราวนี้ส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือก็คือส่วนที่เห็นเป็นสีเหลือง นะครับนั่นคือ งาน ที่เกี่ยวข้องกับแบบพิมพ์ของกองทัพบก และไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ท่านได้ปรับเข้าสู่ความเป็นดิจิทัลไปแล้วถามว่ามันคืออะไรก็อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านยังใช้แบบพิมพ์ของกองทัพบกอยู่ นะครับถ้าหากว่าท่านยังใช้แบบพิมพ์ของกองทัพบกอยู่ ก็มี แบบประเมินมีส่วนให้ท่านต้องประเมินว่าท่านยังจำเป็นต้องใช้แบบพิมพ์ที่มันยังเป็นกระดาษที่ต้องให้กองทัพบกจัดพิมพ์ นะครับแบบฟอร์มกระดาษแล้วก็ส่งมาให้ท่านหรือท่านสามารถปริ้นจาก ไฟล์นะครับถ้ามีการสร้างเป็น e-form ขึ้นมาส่งแต่ไฟล์ท่านหรือท่านไปดาวน์โหลดมาจาก Google Drive ของกองทัพบกเป็นแบบพิมพ์กองทัพบกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาปริ้นใช้งาน สามารถทำได้หรือไม่นะครับดังนั้นอันนี้คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการ ปรับมาใช้ แบบฟอร์มของท่านไปแล้วเพียงแต่ว่าแบบฟอร์มของท่านยังไม่ได้เป็นแบบฟอร์มดิจิตัลเป็นแบบฟอร์มกระดาษเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบฟอร์มกระดาษของท่านเองมันเลยไม่ได้ไปอยู่ในส่วนสีชมพูมาอยู่ในส่วนสีเหลืองตรงนี้นะครับนั่นก็ส่งตัวอย่างแบบฟอร์มกระดาษที่ท่านได้ใช้อยู่มาด้วยนะครับจะเห็นว่ามันมีความ เกี่ยวข้องกันอยู่บ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมดจึงเป็นเหตุผลที่ต้องให้หน่วยได้ช่วยสำรวจกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลทั้งหมด กองฝ่ายของกรมแพทย์ทหารบกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆจะต้องมาสรุปและตกลงใจครับว่าจะเสนอในการยกเลิกแบบพิมพ์หรือจะปรับเปลี่ยน เป็น e-form นะครับกรณีที่เห็นว่ายังต้องมีการพิมพ์แบบพิมพ์กระดาษอยู่นะครับอาจจะเพราะว่า ขนาดของกระดาษของแบบแบบพิมพ์นั้นมันอาจจะไม่เอื้อกับการปริ้นจากคอมพิวเตอร์อะไรก็แล้วแต่ยกตัวอย่างนะครับ ก็คงจะต้องทำความเห็นส่งไปให้กับกรมสารบรรณทหารบกต่อไปตรงนี้ครอบคลุมไปถึงหน่วยเล็กๆด้วยดังนั้นก็คงต้องมองให้ครอบคลุมเช่นเดียวกันนะครับก็ขอเอามาชี้แจงในเบื้องต้นว่ามีความเกี่ยวข้องหรือแตกต่างจากสิ่งที่ได้เคยให้หน่วยได้รายงานมาอย่างไรบ้างครับจากเรื่องนี้ขออนุญาตไปต่อที่เรื่องของระบบรวบรวมและขยายผลนวัตกรรมหรือว่า V-Share นะครับจริงๆก็เป็นเรื่องที่มาจากเป้าประสงค์เดียวกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใน อี พี สอง ก็พูดถึงเป้านี้อยู่นะครับการมีนวัตกรรมที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวางจริงๆระบบนี้ก็ถูกพูดถึงมาตั้งแต่ปลายยุทธศาสตร์ที่แล้วนะครับเพราะว่าในยุทธศาสตร์เดิมก็มีการเน้นเรื่องของนวัตกรรมเช่นเดียวกันดังนั้นก็ได้มีการทดลองทำระบบเพื่อจะรวบรวมผลงานของหน่วยขึ้นมา ในยุทธศาสตร์ปัจจุบันตามที่ได้เรียนไป มีการวัดผลชัดเจนนะครับอย่างแรกคำว่าการมีนวัตกรรมที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวางนะครับเรามองเรื่องการปรับเปลี่ยนกระบวนการนวัตกรรมที่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นระดับ ประเทศหรือ ที่แรกของโลกอะไรก็แล้วแต่แค่เป็น สิ่งที่หน่วยเปลี่ยนแปลงกระบวนการทำงานจากเดิมเราถือว่านั่นคือครอบคลุมความหมายของนวัตกรรมไม่ต้องไป ตีความกันว่าเป็น อาร์ ทู อาร์ หรือ ซี คิว ไอ อะไรก็แล้วแต่นะครับผมถือว่า ในความหมายที่ระบุอยู่ในยุทธศาสตร์มันคือการเปลี่ยนแปลงกระบวนการเพราะฉะนั้นการวัดผลเป้าประสงค์นี้อย่างแรกคือมองว่าสมมุติว่าทั้งหน่วยสายแพทย์กองทัพบกทั้งหมดเรามีกระบวนการอยู่หลักๆอยู่ หนึ่งร้อย สองร้อย กระบวนการ ไปจนถึงปี เจ็ดสิบ เนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงนะครับที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นการใช้ทรัพยากรต่างๆลดลงได้สักเท่าไหร่ อย่างที่สองคือคำว่าใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวางไอ้การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้สมมุติว่าโรงพยาบาลสามสิบเจ็ดโรงพยาบาลของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปได้หมดก็จริงแต่ถามว่ามันมาจากการคิดค้นการใช้ทรัพยากรในการ สร้างนวัตกรรมนั้นขึ้นมา มากน้อยแค่ไหนถ้าต่างคนต่างคิดในยุคในช่วงแรกๆมันคงจำเป็นต้องอย่างนั้นนะครับเพราะว่า แต่ละคนก็มีแนวคิดนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ริเริ่มที่จะสร้างผลงานนวัตกรรมก็ยังเป็นเรื่องดียังเป็นสิ่งที่เราสนับสนุนอยู่ดูง่ายๆยังมีเรื่องของการประกวดมีการให้คะแนนในส่วนที่หน่วยได้คิดค้นนวัตกรรมแต่ขณะเดียวกันครับหากว่าสามสิบเจ็ดโรงพยาบาลมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการเดียวกัน และมาจากนวัตกรรมเดียวกันหมายความว่ามีการใช้ทรัพยากรในการคิดนวัตกรรมนั้นแค่หนึ่งหน่วยแล้วมันถูกขยายผลออกไปนะครับถือว่าได้เครดิตร่วมกันทั้งคนคิดและคนที่เอาไปใช้ตรงนี้จะยิ่งได้ประโยชน์และก็คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับดังนั้นนี่คืออีกตัวชี้วัดหลักในเป้าประสงค์นี้คือการขยายผล ระบบนวัตกรรม ระบบรวบรวมแล้วก็ขยายผลนวัตกรรม V-Share ของเรานะครับได้ให้หน่วยได้ รายงานข้อมูลเข้ามามีตัวชี้วัดอยู่ในตัวชี้วัดของหน่วยตัวชี้วัดยุทธศาสตร์ในปีหกหกที่ผ่านมาด้วยครับถามว่าท่านมีนวัตกรรมของหน่วย อยู่เท่าไหร่และรายงานเข้าไปในระบบ V-Share ได้เท่าไหร่นะครับถ้าท่านบอกว่าท่านรายงานไปได้ร้อยนะครับวันนี้มีตัวเลขออกมาอยู่ที่หน้าแรกของเว็บไซต์อยู่แล้วว่าท่านมีผลงานนวัตกรรมอยู่กี่ชิ้นในระบบนะครับ หลายท่านได้ทำเรื่องนี้มาก่อนหน้าเรียนว่ามันมีการเพิ่มเติมหัวข้อที่อาจจะต้อง รายงานเข้าไปเพิ่มเติมเพื่อความชัดเจนว่าเริ่มใช้เมื่อไหร่อาจจะมีเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ มีการปรับปรุงช่วยเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญที่ผมเน้นไปเมื่อสักครู่คือการขยายผลปกติแล้ว ที่ผ่านมาเราอาจจะให้หน่วยที่เป็นเจ้าของนวัตกรรมนั้น เป็นผู้ รายงานว่ามีหน่วยใดมาใช้บ้าง ซึ่งก็ต้องเรียนว่าบางทีมันก็ จับต้องหรือพิสูจน์ได้ยากนะครับดังนั้นวิธีการที่มันน่าจะเหมาะสมกว่าก็คือให้หน่วยที่เอาผลงานนั้นไปใช้นะครับนำนวัตกรรมนั้นไปใช้แล้วเนี่ยเป็นผู้รายงานเข้ามานะครับนี่คือวิธีการในปัจจุบันนะครับหน่วยใดที่นำผลงาน ไปใช้และผลงานนั้นอยู่ในระบบแล้วคืออย่างแรกเราพยายามให้ผลงานต่างๆอยู่ในระบบก่อนคราวนี้หน่วยที่นำผลงานใดก็ตาม ที่หน่วยไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับแต่เป็นผลงานที่เรานำไปใช้ ก็เพื่อให้เครดิต เกิดขึ้นกับทั้งผู้ที่นำไปใช้และผู้ที่เป็นเจ้าของผลงานก็เข้ามารายงานในระบบด้วยเช่นเดียวกันนะครับการใช้งานของท่านก็คงจะต้องระบุด้วยว่านำไปใช้เมื่อไหร่นำไปใช้ได้ครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้ก็จะมาปรากฏอยู่ในรายละเอียดของผลงานนั้นๆด้วยนะครับอธิบายหลักการคร่าวๆก็คิดว่า ระบบนี้มันยังคงใช้ไปเรื่อยๆนะครับจริงๆยังไม่ได้ใช้งบประมาณในการพัฒนาขึ้นมาถือว่าเป็นรุ่นสาธิตเป็น demo version อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ การดำเนินการโครงการนี้ก็คงจะเดินเดินหน้าต่อไปปิดท้ายด้วยเรื่องของ การอบรมที่เกี่ยวข้องกับการรับรองมาตรฐาน HA กันสักนิดหนึ่งนะครับมีมีเป้าประสงค์อยู่ในยุทธศาสตร์แน่นอนแล้วก็คือเป้าประสงค์บริการแพทย์ในที่ตั้งมีมาตรฐานขั้นสูงซึ่งเรายัง มุ่งนะครับการพัฒนาให้การพัฒนาโรงพยาบาลให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน HA ซึ่งในปีที่แล้วได้มีการสัมมนาเป็นทัพภาคปูพื้นฐานหรือวางแผนในการมีเครือข่ายความร่วมมือในปีนี้มีอีกส่วนหนึ่งก็คือการอบรมที่เดิมหน่วยอาจจะต้องไปอบรมกับ องค์กรนะครับที่เป็นเจ้าของมาตรฐานอยู่แล้วนะครับในปีนี้นะครับมีดำริของผู้บังคับบัญชาให้จัดการอบรมนะครับให้กับสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือเป็น beginner น้องๆที่เพิ่งเข้ามารับผิดชอบการพัฒนาคุณภาพของโรงพยาบาลนะครับ ดังนั้นผู้ที่จะมาอบรมส่วนนี้น่าจะเป็นผู้ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาจับงานเข้ามาอยู่ในศูนย์พัฒนาคุณภาพอบรมสองวันนะครับคงจะเห็นในกราฟิกไปแล้วอีกส่วนหนึ่งคือ ผู้บริหารท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะครับซึ่งจริงๆเจ้าของ มาตรฐานนี้ก็อาจจะมีหลักสูตรในลักษณะนี้นะครับซึ่งก็ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงในการไปเข้ารับการอบรมนะครับทั้งสองส่วนนี้กรมแพทย์บกจึงได้ริเริ่มในการจัดอบรมขึ้นเองจะจัดกันในกรมแพทย์ทหารบกที่โรงเรียนเสนารักษ์ตามกำหนดการที่เห็นนะครับนั้นก็ขออนุญาตแจ้งไว้ในเบื้องต้นจริงๆแล้วสัปดาห์ถัดมาจะมีการสัมมนาผู้ประสานงานยุทธศาสตร์ท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันต่อเนื่องกันแต่ถ้าวิเคราะห์กันดีๆแต่ละเรื่อง ผู้ที่จะเข้ามาร่วมกันอบรมหรือมาสัมมนาดูแล้วไม่ตรงกันนะครับอบรมก็คือน้องๆที่เพิ่งเข้ามารับงานถ้ามีความรู้อยู่แล้วชัดเจนแล้วไม่น่ามาอีกส่วนคือต้องเป็นผู้บริหารที่จะต้องมาอบรม ส่วนการสัมมนานั้นเป็นเรื่องของผู้ประสานงานยุทธศาสตร์ที่เราอาจจะมีกลุ่มไลน์ในการเชื่อมโยงติดต่อกันอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าทุกปีก็คงต้องมาฉายภาพแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องที่ เราจะไปต่อนะครับในปีหกเจ็ดโดยเฉพาะเรื่องของการปรับเข้าสู่ดิจิทัลที่ได้เคยชี้แจงไปตั้งแต่ อี พี ที่แล้วครับว่าเราจะมาคัดเลือกกระบวนการเพื่อให้การปรับเปลี่ยนนะครับเกิดนวัตกรรมใหม่ปรับเข้าสู่ดิจิทัลเกิดขึ้นอย่างครอบคลุมในหน่วยปฏิบัติทั้งหมดนั่นเองก็จะเป็นสัปดาห์ถัดมาหลังจากการอบรมนะครับในห้วงเดือนธันวาคมตามที่ได้เห็นในภาพครับนั้นก็ขออนุญาตแจ้งข่าวไว้ในล่วงหน้าอยู่ระหว่างการขออนุมัติหลักการต่างๆนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ